โอ้ใหญ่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 
อีตกแล้วเนี่ย
ใหญ่ใหญ่
ถือไว้ถือ
บอกแล้วว่าต้องถึงไส้เดือน
อุ้ย
เดินก็โดนสิครับ
ที่ปลาเริ่มใหญ่ขึ้น
ไม่ ฟาวแล้วครับตัวนี้
ปลาเริ่มใหญ่ขึ้นดูดิ
ดูดีๆก็เข้าปากครับ สุดยอดครับ
ไซส์ ขอไซส์นี้ตลอดเลยนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เจอกับพวกเราครับ Fishing Camp Thailand นะครับ อันนี้ ซ้ำหมายเดิมครับแต่วันนี้เป็นงานสปิ๋วครับ เรามาพร้อมกับ น้าเอ็มงัด เทสกัน
คัด
น้าเอ็มเทสกัน ยังไงครับนะ
โอ้ยปลากินโคตรดีนะครับ นี่ดูซอยยิกๆเลยซอยยิกๆเลยไม่เห็นพูดเหมือนดูเม็ดดิ
วันนี้ ตกไปอะไรครับ
บาลานซ์แตะ
ร้านแตะ เม็ดขึ้นแล้วครับ คอยลุ้นคอยเชียร์ไปตามกันครับ ว่าเราจะมีผลงานไปฝากน้าๆไหม ว่าหมายนี้ก็ รอบนี้ก็น่าจะเป็น รอบที่4ที่5แล้วครับหมายลับหมายลับยังอยู่ใน EP หมายลับอยู่ ยังไม่ได้เปิดเผย ไปลุ้นไปด้วยกันครับ
โอ้โหหลุด
โอ้ใหญ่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 
อีตกแล้วเนี่ย
ใหญ่ใหญ่
ถือไว้ถือไว้ไม่ต้องเอาไปเข้ายืนดิ ยืน
ไอ้
โอ้ยสัตว์เกี่ยวท้องโอ้โห
อ้าว เซียนเนาะ
ฟาวฟาวฟาวนี่เขาเรียกฟาว
เอาละครับมาแล้วครับตัวแรกครับตัวแรกครับตัวแรก
ฟาวครับฟาว ไม่นับดิโอ้โห
เอา ไปแล้วเหรอ
ไม่นับดิโอ้โหดูดิเข้าท้องเลย อะไรวะขี้โกงใช่เลย
เต็มท้องเลยครับ
ตายแล้ว โอ้ยฟาว มวยก็ตีแล้วเรายังไม่ตีเลยมวยเรา ขนมปังเรามันแข็งปลาเคี้ยวไม่เข้าปะวะ
ยังไงครับยังไงครับ แล้วเอาอีกแล้ว ต้องขยับ เราต้องสับ ให้ละเอียด นายเอ็มโอ้โหล่มเกือบไปครับ เม็ดเต่าเปล่า
เต่า ตกเต่าแม่มเลย
ยังไงครับยังไงครับ
เสียงรอบแรงๆนะครับคือปลาหลุดนะ
หลุดไปแล้วครับเมื่อกี้ เราหาอะไรครับวันนี้ เรามาหาปลาอะไรครับวันนี้
ปลานิล
เราจะมาตามหาปลา เอาโอ้โหไปแล้วครับไปแล้วอ้าวปลาหมอยแล้วครับ
เอา
อ้าวโอ้โห ติดลบแล้วครับ
เรียบร้อย
ปล่อยปลาแล้วครับเชฟ
ปล่อยปลาตัวดีด้วย
ตอนนี้เราจะมาตามหาปลานิลกับ ปลา
ยี่สก
ยี่สกนะครับ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า
มาแล้วครับ
เพราะว่า ตอนนั้นเชฟมาตกเชฟปล่อยไปแล้วไปบอกเพื่อนมันหรือเปล่า
ไม่มาแดก บอกแบบไม่ต้องมาแดกแล้ว แรงเกิน
อย่าลืมติดตามชมคลิปที่ก่อนๆที่เราลงไปด้วยนะครับ หมายลับ EP ที่ 1พอหนึ่งวัดเลย เรียบร้อย
เฮ้ย เอาวะ
แล้ว
เอาวะ
กิน มันกินไม้ตายนะจ๊ะเชฟ
ต่อให้ก่อนต่อให้ก่อน
ตัวที่สองครับตัวที่สองครับตัวนี้นับไหมตัวนี้นับไหม
ต่อให้ก่อน เอาน้ำเข้าปากเข้าปาก
หนึ่งแต้ม สุดยอดครับ ลุย หัววันนั้น จานเปียก เข้ามาเขาร้อนเลย เขาตกทุ่นลอยไว้ เบ็ดไอ้นั่นอ่ะ มันเบ็ด ไอ้นั่นอ่ะ เบ็ดไทยอ่ะ
อืม
แล้วก็พลาดไปตรงนี้ไป เขาบอกว่าทุ่นเขาหายไป เดินมาเดินมาแล้วซุบ <laughs> ดังฟุบเลย หรือว่าน้ำมันลงวะ น้ำมันลงนี่หว่า
ไม่รู้
น้ำลงนู่น
ไม่รู้
มันทุ่นมันอันนี้เนี่ย
stopper มันเลื่อนหรือเปล่า
ไม่เลื่อน ตัวบนไม่น่าเลื่อน ตอกครับตอกแล้ว เอาดิเอาดิ
เอาดิ
เรียบร้อย เฮ้ยติดอะไรวะ
มีกิ่งไม้ตรงนี้ ตรงนี้มันมี
ว่าอะไรบวก ตอกไป ตอกไปดิ โอ้สะบัด หมดไปมั้งเหยื่อละ พลาดเป้าไปครับเมื่อกี้
ยัดมา
เดินกระโดดสิครับโอ้ ปลาหมอ สวยงามครับ สะดวกเลย นี่ปล่อยครับเล็ก ถึงแต้มครับ ปลานิล เหยียบไว้โอ้โหหลุด เจ็บแหม หลุดไปครับพี่น้องเมื่อกี้ น่าเสียดายครับ ข้อหนึ่งสับโชว์เลยนะ บอกแล้ว ลอยบอกแล้วอีกข้อหนึ่งจะสับ เรียบร้อย โอ้โหไซส์นี้ครับไซส์นี้ โอ้โห อันนี้นับไหมเนี่ย เอาได้ไหมที่ตักก็ไม่มีเอา
เอาที่ตักหน่อย
ใส่เดือนมา เป็นเรื่องเลยครับ
เชี่ยตายแม่ง
กดเปิดรถเลยดิ หนีรถด้วย เอาที่ตักก่อนครับ
โอ้โหที่ตักก็ไม่ได้
เกี่ยวท้องครับ ตอนนี้ติดลบแล้วครับเกี่ยวท้อง
ก็ได้ครับไม่เป็นไรยอม
ติดลบ ไซส์สวยครับไซส์สวย สูตรไส้เดือนครับ
ที่ปลาเริ่มใหญ่ขึ้น
ไม่ ฟาวแล้วครับตัวนี้
ปลาเริ่มใหญ่ขึ้นดูดิ
ดูดีๆก็เข้าปากแล้วครับ สุดยอดครับ
ไซส์ ขอไซส์นี้ตลอดเลยนะ
เมื่อกี้ เชฟเข้าตัวใหญ่ไปครับเราต้องตีเสมอ
อะไรวะนะ
เรียบร้อยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ท้องเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ยปลาวะเฮ้ย อะไรวะ
ส่วนท้องเลย เกี่ยวทงเกี่ยวท้องไปทั่วแล้วครับตอนนี้ ยืมเลยดิไส้เดือนล่ะ
ยืมเลยเหรอ
ยืมไส้เดือนได้ปะ
ยืมแล้วเอามาคืนนะ
ต้องไปหามาคืนอีกใช่ไหม
ใช่
แต่จะได้ไอโบครับวันนี้ อ๋อ โอ้ อะไรอะไรอ่ะไหน
เบาดิเฮ้ยเบาดิ
แบบนี้ก็เอาเหรอ
เบาดิเฮ้ยเบาดิ
เบาได้เบาเบาได้เบา ท้องนะท้องนะ เล็กน้องท้องนะพี่ เรียบร้อย
อดกูนั่งดูเขาแล้ว
ร้อยครับ ได้สวยครับ
นั่งดูเขาซะแล้วแม่เย็ด
ครับได้สวยครับได้สวย ดูว่าตัวนี้จะ เข้ากระชัง <laughs> เมื่อกี้หลุด อ้าวเข้าครับเข้า เราถือว่านับครับบอกแล้วเข้าป่า เรียบร้อย ออกไปดิถอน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 แล้ววัดเลยเนี่ย บอกแล้วโอ้โหใหญ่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 
เฮ้ย
ใหญ่ ใหญ่ใหญ่
ไม่ใหญ่หรอกแหมโดนโอ้โหเกี่ยวอะไรอีกนั่นแหละ อะไรวะ ไม่ไหวไม่ไหว ตกปลาใต้ท้อง เฮ้ยปลาที่นี่มันกินแปลกเว้ยมันเอาท้องกินเว้ย
ไม่รู้จะว่ายังไงครับ โดนท้องแล้วครับโดนป่าเปล่าแล้วครับ
กินแปลกนะปลาเนี่ยกินแปลกนะผมว่านะ
ปลาเขา โอ้โหปลาเขา
ตีแต่ละทีแต่ละที
เอาเหมือนกันนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยหลุด เชี่ยเอ้ย เกี่ยวไหน
อะไรของพี่วะ
หลุดแล้วเมื่อกี้
เนี่ยมันต้องใช้นี้ด้วย
ให้ดูปลานะครับ
เดี๋ยว
สวยๆเลย
5 นิ้วหมดนี่ฉันต้องกินปลาทอด
บอกขอดีดิ อยู่ไหม
เฮ้ย
โอ้ยลูกปากพันปาก
ตัวเขานะ
ทำไม ไม่มีไซส์เหมือนกันกับเขาอ่ะ ตัวเอง เกี่ยวปากนะครับตัวนี้ไม่ฟาวนะครับ สวยครับไซส์สวย เกาะปากนะครับเกาะปากนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้ต้องนับแต้มครับเกาะปากครับ
สวยสวยสวยใช้ได้เลยใช้ได้เลย ขอแจมนะขอแจม
สวยครับ
2 hours later.
แมงเลย
กลับมาแล้วครับกลับมาแล้ว เมื่อกี้ไปเอาไส้เดือนมาหมายตรง
มาแล้วครับ
ที่หมายรับบอกไม่ได้ครับไส้เดือนอยู่ตรงไหนแต่ตรงนี้มีไส้เดือนครับ
เดือนเรามีน้อยนะครับเราต้องใช้สอยแบบประหยัด เพราะเราจะไม่ไปขุดแล้ว แต่กลัวตะขาบ
บอกแล้วว่าต้องถึง บอกแล้วว่าต้องถึงไส้เดือน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะครับ ได้สวยแล้วครับ
เฮ้ย
ที่เดือนมือแล้วครับ เดินอีกแล้ว
หนักใจ จะเอาอะไรไปสู้เขา
อีกตัวครับอีกตัวครับ
เขาวัด 2 ตัวแล้วกูเพิ่งจะลงเหยื่อ
เอา เดินคือโดน
หมด
โดนคือเดิน ไม่รู้กล้องทันหรือเปล่า
หมดแล้วกู
นานๆมาทีครับ แต่ก็มาครับไอ้นี้
เราชัวร์ครับ
ไอ้สวยๆ ตามกันไปเรื่อยๆครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันได้ว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ไซส์เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยก็มีไซส์เหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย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 
เดี๋ยวก็มือแหก <laughs> แต่เฮ้ยอย่าไม่เอาผ้าอันนี้
ปลาดินบ่อนี้ก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย
ปล่อย
ฝั่งนู้นผสมเหยื่อใหม่แล้วฝั่งนู้น
ไม่ได้แล้วครับจังหวะนี้รอไม่ได้ครับ
ใช้เหยื่ออะไรครับ
หลิวเทพสปิ๋ว
สูตรไหนครับ
สูตรเตี๋ยวครับ
16 16 8 เราจะเป็นปลาหมอครับตัวนี้ โดนเดินก็โดนสิครับ
เอาวะเอาวะเอาวะ
เดินก็โดนสิครับ เดินครับไม่อยากโดน ตอนนี้ ยังตามหา พระเอกในงานไม่เจอ <laughs> ไม่รู้ไปไหนวันนี้ ยี่สกยี่สก ตามหายี่สกครับ หายไปเยอะ บึกบึกบึก ทุนหายกำไรหด
ไปดิ
ยัง
ไปดิ
โอ้ย